สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านคะดาวพุธขออภัยค่ะดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้ จะมาส่งเสริมท่านด้านใดจะนำสิ่งใดมาให้กับท่านมารับฟังกันเลยค่ะดาวศุกร์จะย้ายวันที่5ธันวาคมถึง29ธันวาคมปี2567นะคะ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวศุกร์ซึ่งเป็นตัวแทนของการงานนะคะและดาวการงานจะย้ายมาทับตัวของชาวราศีมังกร ทีนี้ก็เป็นโอกาสทองของท่านเลยทีเดียวค่ะท่านใดที่ชอบการทำงานไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยนะคะกลัวไม่มีงานให้เหนื่อยมากกว่าช่วงนี้ท่านจะสนุกกับการทำงานมากขึ้นเพราะว่าจะมีงานเข้ามาให้ท่านทำทุกรูปแบบทั้งงานง่ายงานยากนะคะงานง่ายส่วนมากท่านไม่ค่อยได้สัมผัสหรอกขอเรียนตามตรง งานยากซะมากกว่า ฟังแล้วอย่าเพิ่งกลัว ชาวราศีมังกรนักสู้อยู่แล้วค่ะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบด้วยนะคะท่านจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างท้าทายความสามารถของท่าน งานใหม่ๆที่เข้ามาก็จะเป็นงานที่ท่านไม่ค่อยถนัดมากนักนะคะและท่านมีความรู้สึกว่าท่านไม่กลัวด้วย งานใหม่ที่เข้ามาต่อให้ท่านไม่ถนัดท่านก็พร้อมที่จะเข้า ท่านก็พร้อมที่จะทำนะคะคือพูดง่ายๆชอบอะไรที่ท้าทาย บางท่านจะได้เริ่มต้นทดลองทำอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านอยากจะทำมานานด้วยช่วงนี้ความคิดของท่านลื่นไหลนะคะ นั่นก็หมายความว่าไอเดียใหม่ๆด้านการทำงานจะเข้ามาค่ะ หากท่านตั้งใจที่จะทำเรื่องที่สำคัญนะคะให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยนะคะท่านจะทำสำเร็จเป็นช่วงที่ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหรือว่าขยับขยาย หรือนำเงินไปต่อยอดที่สำคัญปากมีเสน่ห์มากๆเหมาะแก่การพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆช่วงนี้ท่านดูดีนะคะปากมีเสน่ห์ยิ่งพูดยิ่งได้ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดเช่นพ่อค้าแม่ขายทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้านค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นายหน้าค้าที่ดินซื้อขายซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนดาวศุกร์ย้ายรอบนี้จะมาเพื่อส่งเสริมท่านนะคะฉะนั้นท่านจะต้องไม่อยู่นิ่งๆออกพบเจอลูกค้าเก่าและหาลูกค้าใหม่ในเวลาเดียวกัน หากค้าขายท่านอาจจะจัดโปรโมชั่นเด็ดๆหรือออกงานออกบูธทดลองตลาดใหม่ๆก็ได้ช่วงนี้อาชีพที่บอกมาลองดูนะคะ ท่านจะทำยังไงแล้วท่านจะขายได้ ยอดขายจะเพิ่มขึ้นงานจะขายได้เพิ่มขึ้นทำเลยนะคะหากรับงานอิสระฟรีแลนซ์ ถ้าท่านอยากได้งานเพิ่ม ให้ท่านติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เคยให้งานท่านทำหรือลูกค้าเก่าๆที่เคยเข้ามาจ้างงานท่านนะคะ เพราะเขาเหล่านี้จะช่วยท่านได้ช่วงนี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีมังกรแนะนำค่ะอย่าเก็บตัวให้ท่านออกพบปะผู้คนออกงานสังคมบ่อยๆนะคะหรือเหมาะแก่การติดต่อคนที่เคยนำงานมาให้ท่านทำคนที่เคยให้ผลประโยชน์กับท่านด้านการงานติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่คนที่คอยช่วยเหลือท่านช่วงนี้ติดต่อไปเลยค่ะอย่าเก็บตัวท่านจะต้องติดต่อผู้คนเยอะๆเพราะท่านจะได้รับสิ่งดีๆจากการที่ท่านออกพบปะผู้คน การติดต่อผู้คนได้ connection เพิ่มขึ้นได้ไอเดียใหม่ๆในการทำงานเพิ่ม ได้รับโอกาสใหม่ๆด้านการทำงานด้วยอยากจะพูดคุยเรื่องที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ท่านรีบคุยนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันที่16 ไปแล้วในช่วงระยะเวลานี้แถมนะดาวพุธย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากช่วงนี้นะคะหรือตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมเป็นต้นไปลุยเลยค่ะอยากจะทำอะไรทำเลยนะคะอยากพูดคุยเรื่องอะไรคุยเลยอยากทำงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำขอเพียงท่านเปิดตัวว่ารับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำจะมีคนเข้ามาจ้างงานท่าน เป็นช่วงที่ท่านยิ่งเหนื่อยยิ่งได้แน่นอนนะคะ ยิ่งเป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยโดยเฉพาะ ท่านใดที่ทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ในความเหนื่อยเงินก็เข้ามาดีมากด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านนะคะ การทำงาน บางงานอาจจะเหนื่อยน้อยหน่อยแต่ค่าแรงถือว่าโอ้เยอะพอสมควรเพราะว่าชาว ลัคนาราศีมังกรจะเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษบางอย่างคนอื่นทำไม่ได้แต่ท่านจะทำได้ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะคนที่เข้ามาให้โอกาสเขาทำไม่ได้ท่านทำได้เขาใช้ค่าตอบแทนสูงค่ะเป็นช่วงที่เหนื่อยนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำ ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านการงานมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นมีปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขเป็นระยะระยะมีเรื่องให้คิดตลอดเวลางานเข้ามาเพิ่มมากขึ้นซึ่งเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือส่งเสริมในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีมังกรงานของท่านถึงแม้ว่าค่อนข้างที่จะงานหนักมีเรื่องให้คิดตลอดเวลาแต่ท่านทำงานเก่งผลงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่และคนชื่นชมคนจะพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆบางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบเปลี่ยนไปมีข่าวดีๆด้านการงานเข้ามานะคะ ส่งผลให้ศัตรูหรือว่าคนที่ไม่ชอบหน้าท่านเริ่มไม่อยู่ไม่เป็นสุขละ ให้ท่านระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานโดยสายงานที่ท่านทำให้มากๆขอเตือนอย่าได้ประมาทคนที่ไม่ชอบหน้าท่านเด็ดขาดระวังคนกลั่นแกล้งรังแกช่วงนี้มีคนจ้องจับผิดจะทำอะไรให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม หากได้ยินได้ฟังคำพูดที่บั่นทอนจิตใจไม่ต้องเก็บมาคิดไม่ต้องเก็บมาใส่ใจเพราะท่านยิ่งเด่นเขาก็ยิ่งอิจฉาตาร้อนสิ่งใดที่ทำแล้วท่านจะเสียหายเขาก็พร้อมที่จะลงมือทำฉะนั้นให้ระวังในสิ่งที่เตือนนะคะแต่หากท่านติดขัดมีปัญหาให้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและเคารพจากคนที่ท่านไว้ใจนะคะหรือหากมีลูกน้องบริวารบางเรื่องท่านก็สามารถใช้ไว้วานเขาได้แต่ให้ท่านเลือกดูคนนิดนึงดูคนที่ฉลาดไหวพริบดีทำงานเก่งอุปสรรคจะมาจากตัวท่านเองบางวันก็ขยันขยันแต่บางวันก็ไม่อยากทำอะไรเลยอะ เบื่องานเบื่อคนอยากเดินเข้าป่าหาความสงบฉะนั้นท่านจะต้องขยันสร้างพลังบวกให้กับตัวเองเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านยิ่งทำยิ่งได้ค่ะเงินเข้ามาดีแต่เงินที่ท่านได้หลักๆจะมาจากงานมาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเองให้ขยันทำอะไรทำให้เต็มที่เพราะสิ่งที่ท่านทำท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แต่ขอเตือนนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้หากท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดกฎในที่ทำงานของท่านเด็ดขาดอย่าลืมนะคะมีคนจ้องจับผิดท่านอยู่อย่าโลภมากหากจะลงทุนอะไรก็ตาม ท่านจะต้องหาความรู้ให้ดีๆไม่มีความมั่นใจห้ามลงทุนเด็ดขาดระวังถูกหลอกถูกโกงต่อมาอย่าเชื่อใจอย่าเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปอย่าอีโก้สูงหากมีใครก็ตามเข้ามาตักเตือนก็ขอให้ท่านรับฟังบ้างโดยเฉพาะคนที่รักและหวังดีต่อตัวท่านนะคะโดยภาพรวมดาวศุกร์ย้ายรอบนี้ท่านจะมีข่าวดีๆด้านการเงินรายรับเข้ามามากขึ้นทำสิ่งใดจะประสบความสำเร็จแต่บอกได้เลยนะคะว่าเหนื่อยเหนื่อยนะ ตั้งใจขายสิ่งของบางอย่างนะคะซึ่งเป็นของส่วนตัวนะท่านจะขายได้นะคะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นทำสิ่งใดก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นกำลังทำสิ่งใดอยู่ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ